รูฟ ฮูรอน หรือที่รู้จักกันในชื่อ Huron Blackheart และ Tyrant of Badab ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็น Chapter Master ของ Astral Claw Chapter และผู้ว่าการดวงดาวของ Badab Primaris ในเขตของ Warp Storm ที่มีชื่อว่า Maelstrom ของ Ultima Segmentum ในสมัยที่พวกเขายังคงเป็น Astral Claw Chapter พวกเขาได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่รอยแยกมิติที่ถูกเรียกว่า Maelstrom อันเป็นรอยแยกมิติที่อยู่มานานในเขต Ultima Segmentum เหล่า Astral Claw ทำหน้าที่ดูแลพื้นที่ดังกล่าวมาโดยตลอด และได้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตร Space Marine ที่รู้จักกันในชื่อ Maelstrom Warden และได้เข้าร่วมในสงครามเขต Maelstrom อยู่หลายครั้ง บันทึกส่วนใหญ่ของ Imperium ที่ระบุเกี่ยวกับเหล่า Astral Claw ได้ถูกปกปิดและถูกลบไป โดยผู้ออกคำสั่งดังกล่าวคือ Inquisition หลังจากการสิ้นสุดของสงคราม Badab War แต่เรื่องราวเกี่ยวกับรูฟฮูรอนปรากฏครั้งแรกในฐานะ Scout Novitiate ในสงคราม Raibos Crusade ผลงานสร้างชื่อของรูฟฮูรอนคือการแสดงความกล้าหาญโดยนำเหล่า Astral Claw Chapter เข้าพิชิตดวงดาวระดับ Eldari Exodite ที่มีชื่อว่าไลโลเกีย ซึ่งฮูรอนได้แสดงความสามารถทางพลังจิตด้วยการต่อสู้กับ Eldari Warlock ด้วยพลังจิตจนชนะ ก่อนจะสังหารมันลงด้วยมือเปล่าทำให้เหล่า Astral Claw Chapter สามารถมุ่งหน้าผลักดันแนวรบต่อไปได้ ต่อมาฮูรอนได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมกับหน่วย Devastator ทำหน้าที่สนับสนุนในสนามรบ และเมื่อเขาได้ขึ้นมาเป็น Battle Brother อย่างเต็มตัว ฮูรอนก็ได้แสดงศักยภาพในฐานะนักวางกลยุทธ์และผู้นำภารกิจเป็นอย่างดี และเมื่อเวลาผ่านไปฮูรอนก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนใน chapter ได้เห็นว่าทักษะการวางกลยุทธ์ของเขานั้นไม่ธรรมดาทำให้ภายในระยะเวลาไม่นานฮูรอนก็ได้เข้าสังกัด Company ที่ 3 และ Veteran Company ที่ 1 ตามลำดับ ซึ่งทักษะต่างๆของเขาก็ทำให้ฮูรอนได้ขึ้นมาถึงระดับผู้สั่งการอย่างรวดเร็ว ในปีที่ 587 ของสหัสวรรษที่ 41 High Lord of Terra ได้ประกาศคำสั่งเร่งด่วนเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในเขตเมลสตรอม โดยสั่งให้ Space Marine Chapter จำนวนมากที่ประจำการอยู่ในเขตเมลสตรอมให้เข้าร่วมในการรบครั้งนี้ แน่นอนว่าเหล่า Astral Claw เองก็ตอบรับการเข้าร่วมการรบในฐานะ Maelstrom Warden เมื่อการรบเริ่มต้นขึ้น Astral Claw ได้เข้ายึด Orbital Battle Station ในวงโคจรของดาวบาดับ ซึ่งมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ และในเวลาต่อมาดาวบาดับก็ได้กลายมาเป็นทั้งป้อมปราการและฐานปฏิบัติการแนวหน้าของพวกเขา และเมื่อพวกออร์คเริ่มรุกรานเข้าเขตเมลสตอมและโจมตีเข้ามาลึกจนเข้ามาสู่เขตบาดับ ในตอนนั้น Chapter Master ของ Astral Claw ที่มีชื่อว่าโลวิกเบรกได้นำกองกำลังพลเข้าต่อสู้กับพวกออร์คแต่ในการต่อสู้โลวิกเบรกได้พ่ายแพ้ในการดวลเดี่ยวกับ Orc Warboss วอล์กมานบูนาทำให้เหล่า Astral Claw ต้องพ่ายแพ้และต้องล่าถอย เมื่อกลับมาสู่ระบบดาวบาดับแล้ว กัปตันรูฟฮูรอนก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Chapter Master คนใหม่ของ Astral Corps โดยการออกเสียงภายในที่ประชุมของ Chapter และฮูรอนก็ได้กลายมาเป็น Chapter Master ที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Chapter ต่อมาในปีที่ 715 ของสหัสวรรษที่ 41 ฮูรอนได้ทำการปฏิรูปรูปแบบการทำศึกของเหล่า Astral Corps ใหม่ทั้งหมด และเริ่มกำหนดนโยบายที่จะขยายกองยานของ Chapter หลังการสูญเสียไปเป็นจำนวนมากในช่วงสงครามที่ผ่านมา นอกจากนั้นฮูรอนยังกำหนดนโยบายที่จะเปลี่ยนดวงดาวตายซากมากมายให้กลายเป็นฐานบัญชาการและคลังเก็บสรรพวุธ เพื่อให้การขับเคลื่อนสงครามเป็นไปอย่างราบรื่น และในฐานะผู้นำของ Chapter ของฮูรอนก็ได้ทำให้ได้รับชัยชนะมาโดยตลอด กระทั่งเข้าสู่ปีที่ 718 ของสหัสวรรษที่ 41 นับเป็นเวลานานถึง 3 ปีหลังจากฮูรอนขึ้นมามีอำนาจภายใน Chapter เขาก็ได้นำเหล่า Battle Brother เข้าแทรกแซงการเมืองของดาวบาดับ สังหารเหล่าชนชั้นปกครองและเข้ายึดดาวบาดับ ตั้งตนเป็นทรราชแห่งบาดับโดยอ้างว่าดวงดาวดวงนี้อยู่ในเขตของ Chapter ของเขา และหลังจากนั้นก็ขึ้นปกครองดาวบาดับ ฮูรอนก็ได้ดำเนินนโยบายการปกครองในทิศทางที่แตกต่างจากผู้ว่าการคนก่อน โดยเขาได้นำแบบแผนการปกครองมาจากดาวมาแครชที่ถูกออกแบบและวางระบบโดยไพรมาร์คโรเบเต้กาลิมานเมื่อราวเกือบหมื่นปีก่อน โดยฮูรอนมองว่าไพรมาร์คกาลิมานเป็นเหมือนกับไอดอลในด้านแนวคิดและการปกครอง หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการสร้าง Watch Bastion ของ Astral Corps ขึ้นจำนวนหนึ่งตามระบบดาวใกล้เคียง จากนั้นฮูรอนก็ได้มอบตำแหน่งต่างๆแก่เหล่าพันธมิตรทางการเมืองของเขา และเปลี่ยนบาดับ Sector ให้กลายเป็น empire ขนาดเล็กของเหล่า Astral Corps และเพื่อปกป้องดวงดาวในเขตของตนเอง ฮูรอนได้สร้างกองกำลัง Planetary Defense Force ขึ้นมา และได้ตั้งชื่อว่า Thailand's Legion โดยยังคงอ้างอิงตามโครงสร้างรูปแบบดั้งเดิม และให้ขึ้นตรงต่อฮูรอนเท่านั้น เหล่า Battle Brother ได้รับหน้าที่ให้กลายเป็นครูฝึกของเหล่าสมาชิก Thailand's Legion เพื่อสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งกว่ากองกำลังใดๆทั้งปวงในเขตเดียวกัน ในไม่ช้า Thailand's Legion ก็ได้รับการพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถในการขับไล่การโจมตีของกองยานโจรสลัดที่เข้ามาปล้นสะดม หลังจากนั้นเหล่า Thailand's Legion ก็ได้เข้าร่วมกับการกวาดล้างพวกนอกรีตและพวกเซนอสมากมายในเขตบาดับ Sector และจากชัยชนะที่มีมาอย่างต่อเนื่องทำให้พวกโจรสลัดไม่กล้าเข้ามาในเขตบาดับ Sector ขณะเดียวกันอัตราการผลิตของทรัพยากรต่างๆที่เพิ่มขึ้นในบาดับ Sector ก็ทำให้ชื่อเสียงของทรราชแห่งบาดับโด่งดังออกไปนอกเขตเมลสตรอม การสร้าง Thailand Legion และการรวมอำนาจทางการเมืองกับการทหารเข้ามาอยู่ในมือของตนเอง ฮูรอนจึงได้ส่งคำขอร้องยาวเหยียดหลายหน้ากระดาษส่งไปยังเทอร่าเพื่อระบุถึงรายละเอียดในการเข้าโจมตีเมลสตอม และได้มีการเขียนถึงรายละเอียดดวงดาวต่างๆที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่ออิมพีเรียมอย่างมากในระยะยาว นอกจากนั้นฮูรอนยังกล่าวถึงการสนับสนุนทางยุทโธปกรณ์และกำลังสนับสนุนจำนวนมากจากภายในบาดับ Sector ของเขา น่าเสียดายที่คำร้องของฮูรอนถูกปัดตกไปในสภาสูง โดยไม่ได้มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเลย นอกจากนั้นฮูรอนยังติดต่อกับมาโกสอินวิจิเลียของ Adeptus Mechanicus เพื่อให้ช่วยเก็บรักษา gene seed ของเหล่า Astral Core Chapter แม้ว่าจะไม่บ่อยนัก แต่ก็มีการติดต่ออยู่เนืองๆ ทว่าเหล่า Mechanicus ได้ค้นพบแผนการของฮูรอน และความมืดมนภายใน gene seed ของเหล่า Astral Core ทำให้ทางหน่วยงานปฏิเสธที่จะดูแล gene seed อยู่หลายครั้ง เมื่อตนถูกปฏิเสธอยู่บ่อยครั้ง ในที่สุดทรราชแห่งบาดับก็ตัดสินใจไม่พึ่งพาใคร และด้วยความเย่อหยิ่งและจองหองของฮูรอน พยายามที่จะเพิ่มจำนวนกองกำลังของเหล่า Battle Brother ให้มีกำลังเทียบเท่ากับระดับ Legion ในกาลก่อน ในช่วงเวลาดังกล่าว Inquisitor ที่แฝงตัวอยู่ภายในบาดับ Sector ก็ได้ค้นพบการทดลองนอกรีตของ Astral Core Apothecary ที่กำลังเพาะเลี้ยงไซโกจากเมล็ด gene seed แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในที่สุด Astral Core ก็มีกำลังพลมากถึง 3,500 ตน และเพื่อประชดประชันพวกหน่วยงานส่วนกลาง ฮูรอนจึงทำการปิดกั้นเส้นทางการค้าของบาดับกับอาณาเขตอื่นๆ หลังจากนั้นฮูรอนก็ได้เสริมการป้องกันบาดับอย่างเต็มที่ และมีการส่งเหล่าผู้บังคับการของเขาเข้าไปสังกัดในกองยานต่างๆ ก่อนจะปลดกองยานเดิมของ Maelstrom Warden และก่อสร้างป้อมปราการดวงดาวต่างๆ ขึ้นมา แนวรับที่ห้อมล้อมบาดับ Sector เป็นวงกว้างทำให้แนวรับนี้ได้ชื่อว่า Ring of Steel ณ บาดับ Primaris ที่นั่นฮูรอนได้สั่งให้มีการรื้อถอนป้อมปราการโบราณบนดาว และได้มีการสร้าง Palace of Thorns ขึ้นแทนที่ โดยอาศัยแบบร่างที่เขาออกแบบด้วยตัวเอง แม้เหล่า Astral Core จะยังคงทำหน้าที่ในฐานะผู้เฝ้ามองดู Maelstrom ตามปกติ แต่ฉากหลังนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการเมืองทั้งจากเหล่าสมาชิกสภาของบาดับ และสมาชิกสภาส่วนกลางที่เทอร่า อย่างไรก็ตามความทะเยอทะยานของฮูรอนก็ไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เขาได้กลายเป็นเผด็จการและหวาดระแวงมากขึ้นเรื่อยๆ ในไม่ช้าเขาก็ได้เข้าสู่เส้นทางแห่งความมืด และนำไปสู่เหตุการณ์สงครามกลางเมืองของเหล่า Space Marine ที่รู้จักกันในชื่อบาดับวอร์ ไม่ได้มีเพียงแค่เหล่า Astral Core เท่านั้นที่เข้าร่วมสงคราม แต่ฮูรอนยังนำเหล่า Space Marine Chapter ต่างๆ ที่ตนเองไปทำสัญญาเอาไว้ด้วยเข้ามาร่วมรบในสงครามนำไปสู่การสูญเสีย Space Marine ไปเป็นจำนวนมาก และในระหว่างสงครามแผนชั่วร้ายของฮูรอนก็ได้รับการเปิดเผย เมื่อเขาพาเหล่า Astral Core เข้าสู่วิถีแห่งการ Renegade ในเวลาต่อมาบาดับ Sector จึงได้มีการประกาศแบ่งแยกตนเองออกเป็นอิสระจาก Imperium of Man หลังจากนั้นเหล่า Astral Core ก็ได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ทรยศ รวมถึงเหล่าพันธมิตรที่เข้าร่วมรบในสงครามเคียงคู่กับเหล่า Astral Core ด้วยเช่นกัน จากนั้นชื่อเสียงของทรราชแห่งบาดับก็เริ่มเป็นที่ประจักษ์ในหน้าประวัติศาสตร์ของ Imperium of Man ในฐานะบุคคลผู้กระหายในอำนาจและมีความทะเยอทะยาน เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นบุคคลที่อันตราย มีความสามารถในหลาย ๆ ด้าน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แต่จากสมมุติฐานในปัจจุบันบ่งชี้ว่าฮูรอนอาจจะเป็น demon ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ ทั้งการแสดงพลังจิตและอิทธิพลวิปริตอย่างกระทันหัน แม้ว่าฮูรอนจะค่อยๆ กลายเป็นผู้บัญชาการวิปริตขึ้นเรื่อยๆ แต่ตลอดช่วงสงคราม Badab War เขายังคงแสดงศักยภาพในฐานะนักยุทธศาสตร์ในการป้องกันที่แข็งแกร่ง ควบคู่ไปกับการโจมตีสวนกลับที่รวดเร็ว และการปฏิบัติการขนาบข้างอย่างแนบเนียน บ่อยครั้งที่ฮูรอนเปลี่ยนข้อจำกัดของ Codex Astartes ของศัตรูให้กลายเป็นประโยชน์ในการเอาชนะเหล่า Space Marine Chapter ต่างๆ นอกจากนั้นฮูรอนยังปรากฏตัวในสนามรบ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าผู้ร่วมในสงคราม ทำให้ความแข็งแกร่งของ Astral Corps ไม่อาจจะยับยั้งได้ สงคราม Badab War กินเวลานานกว่า 11 ปี เผาผลาญดวงดาวและชีวิตเหล่ารี้พลไปเป็นจำนวนมาก Space Marine กว่า 17 Chapter ที่เข้าร่วมในสงครามบาดเจ็บล้มตายมากมาย กระทั่งสถานการณ์เริ่มสงบลงในช่วงปีที่ 713 ของสหัสวรรษที่ 41 โดยการล่มสลายของ Badab Primaris และความพ่ายแพ้ของ Astral Corps ในช่วงท้ายของสงคราม เหล่า Astral Corps ได้ถูกผลักดันให้กลับไปที่ Badab Sector และป้อมปราการ Palace of Thorns กองกำลังฝ่ายภักดีปิดฉากสงครามลงด้วยการโจมตีดาวเคราะห์ที่โหดเหี้ยมที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของอิมพีเรียม โดยการระดมทิ้งระเบิดปูพรมภายในเมืองทำให้เมืองบน Badab Primaris กลายสภาพเป็นเถ้าถ่าน จากนั้น Star Phantom Chapter ที่นำโดยกองกำลังมากถึง 7 company เข้าโจมตี Palace of Thorns อย่างเต็มกำลัง ในที่สุดกัปตันจูราเคิลเอนดอร์ครีแห่ง Star Phantom ก็ได้ทำให้ฮูรอนบาดเจ็บสาหัสด้วย Melta Blast เหตุการณ์ในครั้งนี้ถูกรู้จักกันในชื่อ Tyrant Fall และสงคราม Badab War ก็จบลง พวก Astral Corps ถูกกำจัดและกวาดล้าง แต่ทว่าฮูรอนยังไม่สิ้นลมง่ายๆเพียงเท่านี้ ร่างของเขาถูกพาออกมาจากสมรภูมิโดยเหล่า Astral Corps คนสุดท้าย ก่อนที่จะได้สติกลับขึ้นมา และถอดเกราะไหล่ที่ไหม้เกรียมออก ในตอนนี้มีเพียงแค่เหล่า Astral Corps ที่กลายเป็น Chaos Undivided เท่านั้น และภายใต้การนำของฮูรอน พวกเขาก็ได้ตีฝ่าวงล้อมของเหล่า Exorcist Chapter และลี้ภัยเข้าไปภายใน Maelstrom ก่อนจะซ่องสุมกองกำลังพลอยู่ภายในรอยแยกมิติดังกล่าว ที่นั่นท่ามกลางเมฆฝุ่นและก๊าซ Tex Marine และ Apothecary ทำงานอยู่ 7 วัน 7 คืน ในการช่วยฮูรอนให้ฟื้นฟูกองกำลังขึ้นมาใหม่ ในตอนนั้น Astral Corps คุกเข่าต่อหน้าฮูรอน ในขณะที่ฮูรอนจ้องมองเหล่านักรบของพวกเขาอย่างเงียบๆ ทันใดนั้นเขาก็มองเห็นภาพในเส้นทางใหม่ จากนั้นฮูรอนก็ทำลายสัญลักษณ์ของอิมพีเรียม และทาชุดเกราะเป็นสีแดงด้วยเลือดของพี่น้องที่ถูกสังหาร พวกเขาจะต้องอยู่รอด ฮูรอนว่า พวกเขาจะลุกขึ้น ในช่วงเวลานั้นผู้รอดชีวิตจากบาดับได้ทิ้งเศษเกียรติยศชิ้นสุดท้ายของเขา Astral Corps ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงเงาเปื้อนเลือดของพวกเขาเท่านั้นที่ยังคงอยู่ สวมชุดสีแดงเข้มและเปลี่ยนชื่อของตนเองให้กลายเป็น Red Corsair และหากพวกเขาไม่อาจมีเกียรติยศอยู่บนแผ่นดินของคนเป็นได้ พวกเขาก็จะเป็นผู้ปกครองในขุมนรก หลังจากนั้นผ่านไป 12 วัน ฮูรอนก็สามารถกลับมาสวมชุดเกราะรบได้อีกครั้ง และได้ยกพลเข้าโจมตีดวงดาวต่างๆ เพื่อใช้เป็นฐานบัญชาการ และในขณะที่เขากบดานอยู่ภายในเมลสตรอม หัวใจและจิตวิญญาณของฮูรอนก็ได้กลายสภาพเป็น demon อาณาจักรของฮูรอนกำลังจะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ภายใต้ขุมนรกของเมลสตรอม ในตอนนั้นฮูรอนและเลดคอแซกำลังเก็บงำขุมกำลังของตนเองเอาไว้ เพื่อให้ในสักวันหนึ่งพวกตนจะกลับมาอีกครั้ง จากนั้นฮูรอนและเลดคอแซก็ได้เข้าโจมตีดวงดาวอันเป็นฐานของพวกโจรสลัดอวกาศ และจากการพิชิตดวงดาวนั้นได้ ฮูรอนก็ได้ฆ่าเหล่าราชาของพวกโจรสลัด และบังคับให้พวกโจรสลัดมาเข้าเป็นพวก ฮูรอนและเรดคอแซเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่จากภายในเงามืดของรอยแยกเมลสตรอม และหลังจากนั้นอาณาจักรใหม่ของฮูรอนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราประชาชนแห่งเมลสตรอมก็ได้มอบฉายาใหม่ให้กับฮูรอนว่า Black Heart หลังจากนั้นก็ได้กลายมาเป็นฉายาที่ฮูรอนใช้จนถึงปัจจุบัน ฮูรอนใจทมิฬ จากนั้นเขาจึงสถาปนาบาดับเดิมให้กลายเป็นนิวบาดับ เพื่อกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ของฮูรอน แม้ว่าจะยังคงอ่อนแอแต่ฮูรอนและเรดคอแซยังคงเป็นภัยคุกคามในเขตเมลสตรอม โดยพวกเขากลายสภาพเป็นกองโจรสลัด หลายครั้งที่เรดคอแซเข้าโจมตีกองกำลังของอิมพีเรียมและปล้นชิงยานรบมาใช้ในกองกำลังของตนเอง เช่นกรณีการเข้าโจมตี Star Cruiser Wolf of Fenris ของเหล่า Space Wolf และสามารถเอาชนะได้ แถมยังสามารถพาเหล่า Space Marine ฝ่ายภักดีบางส่วนมาเข้าร่วมกับกองกำลัง Red Corsair สิ่งนี้ส่งเสริมให้ Red Corsair ที่เกิดใหม่ภายใต้การนำของ Huron Blackheart ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนั้นพวกเขายังได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังกบฏต่อต้านอิมพีเรียมตามสถานที่ต่างๆ นั่นจึงทำให้ Huron Blackheart กลายเป็นผู้นำของกองกำลังโจรสลัดที่ใหญ่ที่สุดในอิมพีเรียม เมื่อเข้าสู่สหัสวรรษที่ 41 ตอนปลาย เมื่อ The Great Rift ปรากฏขึ้นเพื่อแบ่งแยกจักรวาลออกเป็นสองฝั่ง บนดาวเดนาซาที่กำลังถูก Warp Storm ฟูมูริกลืนกิน บนซากปรักหักพังของเอนเรสไปฮูรอนแบล็กฮาร์ดได้เข้าต่อสู้กับไทฟัสแห่งเดฟการ์ด แม้ว่าจะเป็นเพียงการต่อสู้แบบไม่หวังเอาชีวิตอีกฝ่าย แต่ฮูรอนก็พ่ายแพ้ให้กับ Champion of Nurgle ในตอนนั้นไทฟัสได้ให้บทเรียนแห่งความแข็งแกร่งแก่ฮูรอน และทิ้งเขาเอาไว้หลังจากการดวลจบลง เมื่อเรียนรู้ถึงจุดบกพร่องของตัวเองแล้ว ฮูรอนจึงรวบรวมกองกำลังขนาดใหญ่เพื่อเตรียมเคลื่อนไหวในจักรวาล โดยได้รับการสนับสนุนจากการช่วยเหลือจากไครอสเฟดเวเวอร์ เกรเตอร์เดมอนของทาซีน ในระหว่างช่วงสงครามเทอร์แรนครูเซด วอร์ลอร์ดเวอร์กาหนึ่งในขุนพลของฮูรอนสามารถเข้าถึงตัวของไพรมาร์คโรโบเตกาลิมาน แต่ในตอนนั้นไซเฟอร์ได้ปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือกาลิมานและเอาชนะกองกำลังเลดคอแซได้สำเร็จ เวิร์นกากลับมาที่นิวบาดับพร้อมกับยานรบมาคราชออเนอร์ที่ยึดมาได้ แม้ว่าฮูรอนจะดุด่าเพราะเวอร์กาปล่อยให้ไพรมาร์กาลิมานหนีรอดไปได้ หลังจากนั้นไม่นานฮูรอนก็นำทัพ Red Corsair เข้าโจมตี White Scar ในการรุกรานโชโกริส แม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่กองกำลังของฮูรอนก็ประสบความสำเร็จในการยึดครองดวงดาวหลายดวงในยาซาน Sector และในช่วงเวลาหนึ่ง พวกเขาสามารถจับตัวจูบอลคาน Chapter Master แห่ง White Scar ได้อยู่พักหนึ่งก่อนจะหลบหนีไปได้ และนี่คือเรื่องราวของ Huron Blackheart ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame